สวัสดีค่ะ อ๋อฝนตกห้ามค่ะอยู่สี่แยกยางตลาดค่ะพี่น้อง ฝนตกแห้งพอสมควรค่ะพี่น้อง ก็เลยพักศาลาข้างทางค่ะ พักก่อนนะคะพี่น้อง หยุดสักครู่ก่อน ฝนตกแห้งพี่น้องฝนตกแห้ง เดินทางจะกลับบ้าน จะกลับไปเอาชุดแพรวา แล้วก็ผ้าถุงมาทำโชว์นะคะพี่น้อง พอดีเดินทางมาถึง อำเภอ ยางตลาดค่ะฝนตกฝนตก นี่คือ น้ำฝนค่ะพี่น้อง ตกแห้งอยู่ค่ะพี่น้องฝนตกแห้งอยู่ ฝนตกแล้วก็พอดีมีศาลาน้อยๆข้างทางพี่น้องก็ได้แวะจอดซะเลย ก่อนที่จะเดินทางต่อนะคะ รอให้ฝนหยุดสักหน่อยค่ะพี่น้อง จังซี่แหละพี่น้องหน้าฝนไปใส่มาใส่ก็ลำบากในสักหน่อย แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคเท่าไหร่ค่ะ ก็ได้อีลูกสาวนี่แหละเป็นเพื่อนร่วมเดินทางค่ะ สาวนาพี่น้อง ไปขึ้นมาอีกแล้ว เอาตกลงมา ค่ะอยู่สี่แยกไฟแดงอำเภอยางตลาดนะคะตอนนี้ยายนั่งพักอยู่ศาลาข้างทางค่ะ ทางจะไปกาฬสินธุ์ค่ะ อืม ถามว่าเปียกบอกัเปียกแต่ส่วนขาค่ะพี่น้องนี่เปียกแต่ส่วนขานี่ล่ะ อืมส่วนบนเราก็มีชุดนี้อยู่ค่ะมีชุดกันฝนอยู่นะคะ เออ ให้พี่น้องเบิ้งรถแล่นท่าน้ำก่อนเนาะ ค่ะ นี่คือสี่แยกไฟแดงอำเภอยางตลาดค่ะ เสียงฟ้าฮ้อง ค่ะ ผู้มีรถยนต์ก็สิสำบายแหน่จักหน่อยยามฝนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสำหรับยายแล้วก็บ่ถือว่ามีปัญหาค่ะอันนี้ค่ะเฮาบ่มีของตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้าน ถ้าเรามีเสื้อผ้ามีข้าวของเฮาก็หน้าฝนนี่ยายก็สิใส่ผ้าถุงผ้ายางคลุมเนาะค่ะ ฝนสาด ตอนนี้ตกบ่แห้งแล้วพี่น้องอ่อนลงแหน่จักหน่อยแล้ว ฝนอ่อนลงนิดนึง แต่ฝนก็สาดดีนะคะเปียก ฝนสาดก็มากับเปียกอยู่ค่ะกระโปรงกระเป๋า กระเป๋าก็เปียกอยู่แต่เปียกด้านนอกค่ะพี่น้องด้านในบ่เปียกหรอก ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศฝนตกค่ะแต่ว่าเมื่อกี้นี่มันแห้งอยู่ค่ะพอดีย้ายหาหม่องจอดได้ เออหาที่จอดได้ที่จริงแล้ว ถ้าขี่รถไปเลยก็ได้อยู่ได้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะฝนประมาณนี้แต่ว่าย่าน อ่าด้วยด้วยความปลอดภัยต่างๆเนาะย้ายก็เลยจอดอ่ารอให้ฝนมัน อ่อนลงนิดนึง สักพักก่อนเนาะค่ะเนาะ อ่า ฝนตกถนนลื่นประมาณนี้ไหมค่ะก็คือ เอาความปลอดภัยของเราไว้ก่อนแม่นบ่ค่ะพี่น้องเนาะ นั่งสำเงิบอยู่ศาลาเนี่ยแหละค่ะถ้าผู้ชายมาหา <laughs> นั่งดักผู้ชายอยู่นี่แหละค่ะฝนตกบ่มีผู้มาจ้าคนไปตั้งไหนเบิดบุวันอาทิตย์ อันนี้ยายเดินทางจากสี่แยกยางตลาดไปกาฬสินธุ์นี่ก็คงอีกไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะเพราะว่า ยายจะเข้ากาฬสินธุ์จะไปซื้อผ้า ที่จะเอาไปทำโจงกระเบนเนาะค่ะในชุดโชว์วัฒนธรรมนะคะ แล้วก็จะเลยไปบ้านแล้วจะไปเอาผ้าถุง อ่าที่สิไปเฮ็ดโชว์แล้วกับอ่าชุดโปงลางเอาชุดผู้ไทยเนาะค่ะฟ้อนผู้ไทยงามๆหวานๆอีกผู้ชายแปดผู้หญิงแปดว่าสั้นค่ะหรือสิบวกกระเทยอีกสองกับบลูนะคะแต่อย่างบางอย่างยายก็สิเตรียมชุดผู้ไทยของยายไว้น้ำโยพายายได้ขึ้นเนาะ ไปโสขึ้นน้ำมิยดอนนะคะ <laughs> มักฟ้อนพี่น้องมักฟ้อนถ้าฟ้อนผู้ไทยยายมักหลายอืม หัวจิตหัวใจถ้าได้ยินเสียงโปงหลอกโปงล่างเสียงเอ่อดนตรีพื้นบ้านอีสานเขาละย้ายมวนค่ะเอามันก็ตกแห้งไปหน้านะพี่น้องมันก็บ่อ่อนนะบัดนี้ บ่แม่นข่อยสิขี่รถบูฝนหนีจากยางตลาดไปกาฬสินธุ์นะบ่ อ่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางกาฬสินธุ์เพิ่นแกล้งๆออกจักหน่อยอยู่เอา เอาเอาข่อยสินั่งอยู่นี่จักสองสามนาทีพี่น้องเอาคันมันบ่อ่อนนะข่อยก็สิบูฝนไปเลยนะจ๊ะ ไม่หวั่นไม่หวั่นมามากค่ะ อื เพราะว่ากระเทยเฮาบ่มีประจำเดือนนะคะ <laughs> คุณน่ะโอ้รถพ่วง ไปน้ำผู้บ่าวรถพ่วงสะบอพี่น้องพุ่นน่ะคันบักงาม อ๋อยืมไปแก้เวทีนี่ <laughs> คันสีงามให้พุ่นคันหนึ่งยาวเขตเลดอยู่รถอีหยังมาคันใหญ่คันยาวเถอะพี่น้องอืม เอาไปเฮ็ดเวทีเพชรลำเพลินเฮาเนี่ยไปหยังพี่น้องคันยาวๆจังสันเนาะ ตายแล้วไปล้ำหม่องใดอันในกรุงเทพคือสิไปบ่ได้ดอกมันยาวแฮง <laughs> อืม นั่งเว้าอยู่ผู้เดียวพี่น้องหาผู้ชายมาเป็นหมู่ก็บ่มี นะคะอืม เอารออีกจัก จักอึดใจหนึ่งค่ะ อ่าฝนมันบ่อ่อนลงยายก็สิเดินทางเนาะค่ะมันสิค่ำเปียกก็สร้างหัวมันต่อเนาะพี่น้องอืม ก็คิดว่ามันสิบ่เท่าใดดอก แต่ว่าเฮาบ่เอาหัวเฮาถือฝนเฮาให้ เฮาว่าคุ้มร่างกายกับศีรษะเฮาบ่ให้โดนฝนมันก็คงสิบ่เป็นหยังเนาะค่ะ เอ่อคันเฮา นั่งอยู่นี่โดนหลายมันก็ย้านมันค่ำค่ะพี่น้องแค่สิไปหาเอาข้าวเอาของแค่สิเดินทางกลับสำนักงาน แต่ว่าอาหารตอนแลงอาหารตอนแลงสิเอ่อยายก็ได้เตรียมไว้ครับยายเข็มแล้วค่ะก็ เหลืออีกแต่ขั้นตอนที่สิเอาเอาขึ้นแกงซื่อๆเนาะค่ะเพราะว่ายายก็ตุนไก่ตุนซุปเปอร์ไว้แล้วเรียบร้อยค่ะอาหารเย็นนี้คือแกงเขียวหวานนะคะ อ่าพี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางสำนักงานเพชรลำเพลินอยากแวะมากินข้าวน้ำกันก็เชิญเด้อค่ะเด้อ อ่ามื้อแลงมีแกงเขียวหวานนะคะพี่น้องโอ้ย อืมเนาะสิได้ขอพี่น้อง อ่าอนุญาตพี่น้องเอาซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสิออกเดินทางต่อเพราะว่าทั้งกาฬสินธุ์เฮามันแกล้งเนี่ยไหมค่ะคุณ เอ่อทั้งกาฬสินธุ์ฟ้าแกล้งออกแล้วเนาะทั้งบ้านยายเจ้ยแกล้งออกแต่ว่าทั้งไปสารคามเฮามันสิสิค่อนข้างมีฝนจักหน่อยเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวย้ายเดินทางก่อนกันเด้อ เอาไว้คลิปหน้าจะพ้อกันค่ะอ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ